สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ aksononlearn พบกันอีกแล้วนะครับ กับครูพิยุทธ ยุทธคม พมสุพรวิชิต กับวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เทอมที่ 2 นะครับ เนื้อหาทั้งหมดในวันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันบนหนังสือเรียนของอักษร วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เล่มที่ 2 กันนะครับ นักเรียนคงทราบถึงความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยของความจุต่างๆแล้วนะครับ หาปริมาตรเป็นแล้วนะครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดกันถึงการแก้โจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับการหาปริมาตรหรือความจุนะครับ พร้อมทั้งเปลี่ยนหน่วยไปด้วยนะครับ มาดูกันนะครับ ในวันนี้ครับโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับปริมาตรของทรงเหลี่ยมมุมฉาก และความจุของภาชนะทรงเหลี่ยมมุมฉากนะครับ วันนี้เราจะมาแก้โจทย์ปัญหากัน นะครับมาดูกันพี่นกฮูกตัวเดิมเลย นะครับ เขาถามว่า ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งสองรูปเนี่ยมีปริมาตรต่างกันเท่าใด นะครับคำว่าต่างกันเนี่ยนักเรียนก็คงจะรู้แหละว่าคำว่าต่างเนี่ยก็คือเอาปริมาตร2อันนี้มาเปรียบเทียบกันหรือว่าเอามาลบกันนั่นเอง นะครับ ทำยังไงลองถามลองตอบเล่นๆดูก็ได้นะครับ ปริมาตรอันแรกกว้างคูณยาวคูณสูงใช่ไหมครับจำได้ไหมกว้างคูณยาวคูณสูง3คูณ1คูณ3ได้ อันแรกได้เท่าไหร่ครับอันแรกได้9ถูกไหมครับ ต่อมา4คูณ1คูณ1นะครับอันนี้ได้อะไรครับได้4นะครับอันแรกคือ9ลูกบาศก์เซนติเมตรอันที่2คือ4ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับมีปริมาตรต่างกันเท่ากับ5ลูกบาศก์เซนติเมตร5ลบสมนั่นเอง นะครับเคลียร์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับความรู้ที่นักเรียนจะใช้ในวันนี้นะครับ ความรู้ที่นักเรียนใช้ในวันนี้นะครับก็มีในเรื่องของการหาปริมาตรของรูปเหลี่ยมมุมฉากที่ใช้สูตรกว้างคูณยาวคูณสูง นะครับและอีกความรู้หนึ่งก็คือเรื่องของการเปลี่ยนหน่วยในกรณีที่โจทย์ถามหาหน่วยที่มันแปลกไป นะครับวันนี้มาดูโจทย์ข้อแรกเลยนะครับ นะเขาบอกว่าในอันนี้เนี่ยนะครับเขาอาจจะใช้ นะครับความรู้เรื่องของ ทศนิยมมาช่วยด้วย นะครับทศนิยมมาช่วยด้วยนะครับ ในการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุเนี่ยนะครับ มาดูกัน ตัวอย่างที่ 11 ครับ ที่ดินแปลงหนึ่ง กว้าง 6 เมตร ยาว 12 เมตร นะครับ ต้องการซื้อดินมาถมที่ครับ นะครับให้สูง 50 เซนติเมตรอ้าว นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นเมตรตรงนี้เป็นเมตรแต่ตรงนี้ดันเป็นหน่วยเป็นอะไรครับเป็นเซนติเมตรถูกไหมครับ นะจะต้องซื้อดิน มาทั้งหมดกี่ลูกบาศก์เมตรถามเป็นลูกบาศก์เมตรนะครับโอเค นะครับแน่นอนครับในการหาปริมาตรเราต้องใช้สูตรกว้าง คูณยาวคูณสูงถูกไหมครับกว้างคูณยาวคูณสูงถูกไหมครับ เขียนนะแต่คราวนี้ครับ นะครับแต่คราวนี้นะครับความสูงเนี่ยที่เป็นปัญหาก็คือ เขาให้ความสูงเนี่ยมาเป็น50เซนจ้ะ นะครับความสูงเป็น50เซนตรงนี้นักเรียนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า50เซนคือครึ่งเมตร50เซนเท่ากับ 0.5 เมตรนะครับที่เขาเขียนมาให้ นะครับดังนั้นนักเรียนเนี่ยห้ามเอา50ไปคูณดื้อๆ นะครับเราจะต้องทำไงก่อน เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนหน่วย ให้เท่ากันซะก่อน นะครับถึงจะคูณกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยน50เซนเนี่ยให้หน่วยเป็นเมตร นะครับดังนั้นตรงนี้เขาก็เลยคูณด้วยเลยครับ 0.5 ครับนักเรียน นะ8 คูณกับ 12 คูณกับ 0.5 นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น 48 ลูกบาศก์เมตรนะครับ โจทย์ถามหาลูกบาศก์เมตรให้ตอบเป็นลูกบาศก์เมตรนะครับ เข้าใจนะ โอเคไปต่อนะครับ มาดูตัวอย่างที่2นะครับตัวอย่างที่2ค่อยๆดูนะครับ ตัวอย่างที่12นะครับกล่องกระดาษใบหนึ่ง มีพื้นที่ก้นกล่อง800ตารางเซนติเมตร สูง15เซนติเมตร เป็นไงลองวาดรูปคร่าวๆก็ได้นะครับวาดรูปคร่าวๆนะครับมีกล่องใบหนึ่งนะครับกล่องใบหนึ่ง นะ นะครับ โอเค นะครับ เขาบอกว่าพื้นที่ตรงก้นกล่องตรงนี้นะครับ เป็น800ตาราง เซนติเมตรนะครับซึ่ง800เนี่ยมันเกิดจาก กว้างคูณยาวถูกไหมครับ เกิดจากกว้างคูณยาวแล้วนั่นแสดงว่าตรงนี้เราไม่ต้องรู้แล้วล่ะครับว่ากว้างเป็นเท่าไหร่ยาวเป็นเท่าไหร่เพราะอะไร เพราะเขาคูณมาให้เสร็จแล้วเป็น800นะครับเพียงแต่ว่าเขาบอกความอะไรมา ความสูงมาเป็นเท่าไหร่ครับเป็น15แล้ว เคลียร์นะเป็น15แล้วครับเป็น15เซนติเมตรละ ฐานเป็น800ตารางเซนติเมตรละ นะครับดังนั้นตรงนี้เท่ากับว่าเขาเอาอะไรแล้วครับเขาเอากว้าง คูณกับยาวให้เราเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะครับ เคลียร์นะครับโอเค ความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยนะครับเท่ากับกว้าง คูณยาว คูณสูงถูกไหมครับ กว้างคูณยาวคูณสูงซึ่งกว้างคูณยาวตรงนี้มาเท่าไหร่แล้วครับนักเรียน มา800แล้วนะครับมา800แล้วเราก็เอากว้างคูณยาวเนี่ยได้800แล้วก็ไปคูณกับสูงคือเท่าไหร่ครับ คือ15นะครับ จากนั้น เราคูณกันเสร็จปุ๊บเราก็ได้เท่าไหร่ครับ 12,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ โอเคนะโอเคตรงนี้เนี่ยเขาก็สรุปมาให้เราดูนิดนึง นะครับว่า พื้นที่ก้นกล่องเนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับความกว้างคูณยาวอยู่แล้ว นะครับก็ตรงกับที่บอกนะครับก็เขาคูณมาให้เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยก็หยิบไปใช้ได้เลยนะครับ โอเคนะจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะสืบเนื่องไปกับการหาปริมาตรของรูปปริซึมนะครับ ในหัวข้อถัดไป นะครับ เราเอาพื้นที่ฐานคูณด้วยความสูงนะครับมันก็จะได้เป็นปริมาตรเหมือนกัน นะครับ โอเคนะครับมาดูตัวอย่างถัดไปนะครับ ตัวอย่างที่13นะครับซึ่งเป็นลำดับที่3ของวันนี้นะครับ ตู้ปลา กว้าง25เซนติเมตร ยาว35เซนติเมตร เติมน้ำสูง20เซนติเมตร ต้องใช้น้ำกี่ลิตร นะครับวาดรูปก่อนนะครับตามที่ครูเคยเล่าให้ฟังเราควรจะวาดรูปก่อนคร่าวๆนิดนึง นะครับตู้ปลาครับนักเรียน นะครับตู้ปลาครับ โอเคเป็นทรงเหลี่ยมมุมฉากนะตู้ปลา นะครับเขาบอกว่ากว้างเท่าไหร่ กว้าง25เซนตรงนี้25นะครับ ยาว35ตรงนี้35นะครับ หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ เขาบอกว่าเขาเติมน้ำครับ น้ำที่เติมไปเนี่ยนะครับมีความสูงเท่ากับ20เซนติเมตรนะครับเขาเติมน้ำไป นะครับเขาเติมน้ำไปประมาณนี้ นะครับนี่คือน้ำที่เติมนะครับ นี่คือน้ำที่เติมน้ำที่เติมเนี่ยนะครับมีความสูงเท่ากับ20เซนติเมตรครับ โอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเห็นแล้วละว่า กว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ แล้วก็สูงเท่าไหร่เราเห็นละนะครับว่ากว้าง25นะครับยาว35สูง20นะครับ ดังนั้นปริมาตรก็ใช้กว้าง คูณยาวคูณสูงถูกไหมครับ นะเราก็เอา25คูณ35คูณกับ20นะครับ คำตอบที่ได้ก็คือ 17,500 ลบสม นะครับ โอเคนะครับแต่คราวนี้โจทย์ถามหาว่าต้องใช้น้ำกี่ลิตรถูกไหมครับ ต้องใช้น้ำกี่ลิตรถูกไหมครับ นะตรงนี้เนี่ยเราหาออกมาเนี่ยเราหาได้ลูกบาศก์เซนติเมตรถูกไหม แต่โจทย์ถามหาเป็นอะไรครับ เป็นลิตรถูกไหมครับ ดังนั้นนักเรียนต้องเปลี่ยนหน่วยถูกไหมครับเป็นหัวข้อที่เปลี่ยนหน่วยถูกไหมนะครับที่เราเรียนกันมาคราวที่แล้วนะครับจำได้ไหมครับว่า1ลิตรมีกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร นะครับ1ลิตรมีกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ1ลิตรเนี่ย มีค่าเท่ากับ 1,000 ลบสมถูกไหมครับ นะอันนี้นักเรียนต้องรู้ก่อนจากคราวที่แล้ว นะครับ1ลิตรคือ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นเนี่ย 17,500 ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยเท่ากับกี่ลิตรเราก็เอา 17,500 ตั้ง แล้วหารด้วยอะไรครับ หารด้วย 1,000 คำตอบก็คือ 17.5 ลิตรหรือ 17 ลิตรครึ่งนั่นเอง นะครับ โอเคไหมครับ นะครับ ทั้งหมดที่คุยกันมาในวันนี้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับของการนำความรู้เรื่องของการหาปริมาตรและความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยไปใช้ นะครับ ในคราวหน้าครับเราจะมาฝึกกันนะครับเราจะมาดูโจทย์เพิ่มเติมกันนะครับแล้วนักเรียนเนี่ย จะลองทำดูแล้วก็จะเก่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเราอักษร Education